คู่ที่10
เข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาตะกร้อประเภทดับเบิลรุ่นประชาชนภายในนะครับ
ระหว่างซุ้มบ้านวัง ในเสื้อสีส้มน้ำเงินพบกับต้นปาล์ม B ในเสื้อสีม่วง
เป็นคู่ที่ 3 ของรายการนะครับ
ผลการเปลี่ยนต้นปาล์มเป็นฝ่ายส่งก่อนนักกีฬาลงสนามครับ
หน้าเฟรมเป็นต้นปาล์มบีนะครับ ได้ส่งลูกเล่นก่อนนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เสื้อ ส้ม น้ำเงินเป็นซุ้มบ้านวังครับปูหลังกาดจับคู่กับลูกชายเจ้าเหนือนะครับ
กีฬาสองทีมพร้อม เริ่ม
21 แต้มมีคู่ไม่เกิน
0-0
23 ครับ เสิร์ฟไม่เข้าเส้นนะครับ
เสียครับ
เสิร์ฟเสียนะครับ
เสีย ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ลูกแรกก็เสียเลยนะครับ คลิปแอดก็ทำเข้าไปใน เพจให้แล้วนะครับ
1-0
ปูสายเดินสายแถว
ต้นปาล์มได้แต้ม
บางบ่อสมุทรปราการใช่ครับเพิ่งกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็เป็นนักกีฬาที่ฝีเท้าตะกร้อค่อนข้างจะดีนะครับ
1 เท่า
เตะแต่ก็ดีครับแต่เตะเมียไม่รู้นะครับ
เสิร์ฟเสียครับ
เสิร์ฟเสียอีกแล้วนะครับ
โฟโล่ตามไม่ได้นะครับ
แต่ก็ไม่เข้าเส้นนะครับ คลิปทำไปแล้วนะครับ2 ครั้งก็เสีย2 ครั้งนะไม่น่าพลาดลูกง่ายๆนะครับ
2-1
แต้ม2-1ครับเสียปูดีครับเสิร์ฟดี เจ้าปูซ้ายโอ้โหโหลนครับเจ้าเหนือเปิดปูหลังกาดยกมาเจ้าเหนือเตะครับโอ้โหครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
บ้านวังขยับนำแล้วครับ ปูสายเดินสายใช่ครับส่วนแรกก็เดินสายเหมือนกันนะครับ เดินสายฟงสายไฟก็ว่ากันไปนะครับ
3-1
3-1ครับปูหลังกาดเสิร์ฟมาครับ กับปูสายจับยกไปเจ้ากอง ไม่เวอร์เน็ตครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ไม่เวอร์เน็ตนะครับเจ้ากล้องนะครับถีบลูกยังไม่ข้ามนะครับ
2-3
2-3ครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
เสิร์ฟเสียอีกแล้วนะครับ เสิร์ฟเสียตลอดเลยนะครับ
4-2
ครับเจ้าปูเปิดหัวยกไปให้เจ้ากล้อง โอ้โหเกือบโดนเกี่ยวครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ต้องจูนกันนะครับ ลูกเสิร์ฟต้องไม่เข้าเส้นเลยนะครับ ต้องวางขานอกเส้นก่อนนะครับย้ำอย่างนั้นครับ
3-4
ขาต้องวางนอกเส้นครับ
เสียครับ
อันนี้ก็เสียนะครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ไม่ได้แต้มจากลูกเสิร์ฟเลยนะครับเพราะเสิร์ฟเสียไปส่วนมากนะครับ
5-3
แต่5-3ครับปูลังกาเสิร์ฟมานี่ครับวางขาข้างนอกดีครับ เจ้าปูหลุนตลอดครับ เหนือปูลังกายกเจ้าเหนือโอ้โหครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ไหลไปยาวๆเลยครับ ปีนี้มาดีครับเจ้าเหนือนะครับ ไปพ้นจากทางท่าขนยางนะครับ
6-3
6-3 ครับปูลังกาด ปูซ้ายยกขวาเจ้ากองเตะครึ่งรอบโอ้โหล็อกมาได้ครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ต้องไม่เสียจากลูกเสิร์ฟนะครับ
ดูดีครับซุ้มบ้านวังครับเสียปู กับน้องเหนือครับพ่อลูกครับคู่นี้
พ่อลูกนะครับ
สุดยอดครับ
ต้องไม่เหยียบเส้นต้องไม่เข้าเส้นทั้งสองข้างนะครับ
4-6
ถูกต้องครับ โอ้ยก โอ้โหหลากหลายครับสลับขาเหยียบครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม น้องเหนือนี่ก็ไปอยู่ทีมงาน
ต่อหน้าต่อตาทางเจ้ากล้องบูนะครับ
เด็กหาปลาใช่ไหมครับ ทีมงานเด็กหาปลาครับ ถือว่า 7-4 ลูกๆหลานๆบ้านเรานะครับ
7-4 ครับปูลังกาเสิร์ฟมา
ได้ไปอยู่
เจ้าปูจับยกไปเจ้ากล้อง
ของทีมงานของเด็กหาปลานี่ไม่ธรรมดาต้นปาล์มได้แต้ม
ครับ เจ้ากล้องก็ไม่ใช่แนวถนัดนะครับปกตินี่คือจะตามวืดโอเวอร์เน็ตได้นะครับ คู่ต่อไปเป็นการเจอกันระหว่างต้องบอกว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองนะครับระหว่างชมรมกีฬาตำบลสงเปือยบีครับเจอกับทางภูเวียงสปอร์ตครับเจ้าเหนือเปิดหัวลากเล่นเอง
5-7
เย็บปูจากโอ้โหเจ้าปูซ้ายยกไปแต้มเท่านั้นครับ ต้องแต้มครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ไม่แต้มไม่ได้ครับกว่าจะมาจูนลูกเสิร์ฟได้นะครับ ต้องไม่เข้าเส้นต้องไม่ออกข้างนะครับ
6-7
6-7ครับ ปูเสิร์ฟไปดีครับ เจ้าเหนือเตะโอ้โหติดโอ้โหติดเกี่ยวเกือบอยู่ครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ปูหลังการครับ
8-6
8-6ครับเจ้ากล้องเปิดหัวเจ้าปูสายยกไป เจ้ากล้องตีหัวครับ เน้นตีหัวอย่างเดียวครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
เจ้ากล้องฟาวเนสครับ เอาปูยังไม่เชื่อนะมาถามทีมงานนะว่าฟาวหรือเปล่านะครับ
9-6
9-6ครับปูหลังการเสิร์ฟมาครับ โอ้โหปล่อยตกไปเฉยๆครับ
เสียดีครับตรงนี้เสียปูครับ ซุ้มบ้านวังได้แต้ม ทีมงานเด็กหาปลานี่ก็อยู่ท่าขอนยางนะครับสารคามนะครับน้องเหนือก็ ไปเรียนที่นั่นนะครับคัดตัวติดพอดีนะครับ
เสิร์ฟเอสไปเลยครับเจ้าปูหลังกาดนะครับ
อยู่ม.3 แล้ว ถือว่าพัฒนาฝีมือได้ดีครับ 10-6
10-6ครับปูหลังการเสิร์ฟปูซ้ายจับยกไปเจ้ากองเตะขึ้นรอบโอ้โหยัดเน็ตเลยครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้มนักกีฬาหลังเส้นครับ
โอ้
เตะลูกนี้ไปก้องห้วยไร่ก็
ครับ
ครับ
เจ้ากองก็ไม่ใช่แนวถนัดนะครับ
เตะลูกนี้ เป็นแดนครับ
นักกีฬาพัก
นักกีฬาพักในตัวนะครับ
ดื่มน้ำปัสสาวะให้เรียบร้อย
ศูนย์บ้านวังนำห่างๆนะครับ ต้องติวเข้มลูกเสิร์ฟนะครับเจ้าโลต้องติวเข้มทีมงานนะครับ เสิร์ฟเสร็จนี้ขาที่สัมผัสลูกตะกร้อในการขาที่ส่งลูกตะกร้อนะครับต้องเหยียบข้างนอกเส้นก่อนนะครับ ห้ามตามเข้ามาห้ามเหยียบเส้นห้ามสัมผัสเลยนะครับ ไม่งั้นจะถือว่าเป็นลูกเสียนะครับ
น้องเหนือหัดฟาดมาตั้งแต่ป .2 ครับ
คือแอสทำคลิป
ผมไปเห็นกับตาเลยครับ
ไปแล้วนะครับ
พ่อพาหัดฟาดตั้งแต่ป .2 ครับ
ทำคลิปให้ดูกติกาในการเสิร์ฟแล้วนะครับ นักกีฬาต้องรักษาสิทธิ์นะครับ
เชิญนักกีฬาเข้าสนามครับ
ต้องใช้สิทธิ์นะครับต้องดูนะครับ จะอ้างว่าไม่ดูไม่ได้นะครับ เป็นกติกาที่ใช้กันในงานนี้นะครับ
ซุ้มบ้านวังไม่ได้ส่งต่อครับ นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมเริ่ม 11-6
11-6 ครับนำห่างๆเลยครับ เจ้ากล้องไปเปิดมาโอ้โหอยู่หลังจากเอาไม่อยู่ครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
หลอกไปได้ครับเซเว่นอีเลฟเว่นครับมาแล้วครับ71ครับเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
7-11
ปูเสิร์ฟ ปูลังกายกเตะครับไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันครับ
ไฟอย่างนั้น
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
คนเหลี่ยมเลยเขาบอกให้ปิดเลย
บอกพี่ช้างเลย
มันบอก
พี่ช้างบอกว่าเช็คอยู่ว่าเลี่ยมไหม เดี๋ยวเปิดให้พนักงาน
12-7
12-7ครับเจ้ากล้องเปิดหัวเจ้าปูยกมาเจ้ากล้องเตะ ยัดเน็ตอีกแล้วครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
นำห่างไปเรื่อยๆนะครับ
13-7
13-7ครับ เจ้าปูจับยกมาเจ้ากองเตะโอ้โหต้องเอาครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ดูซิว่าจะชนะคู่พ่อลูกนี้ได้หรือเปล่านะครับ ต้นปาล์มบีครับ ถือว่างานยากอยู่นะครับ งานหยาบเลยแล้วครับ
8-13
8-13ครับเจ้าปูเสิร์ฟ เหนือเปิด ปูลังกายก โอ้โหเตะลูกหน้าจริงๆครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
เริ่มฉายแววเรื่อยๆนะครับ ตัวจะสูงกว่าพ่อไปแล้วนะครับ เด็กสมัยนี้โตไวครับ
14-8
14-8ครับเจ้าปูเสิร์ฟดีครับเจ้ากล้องเปิดหัวปูยกเจ้ากล้องตีหัวหยอด เหนือสำเร็จโทษไม่ได้ครับโอ้
ต้นปาล์มได้แต้ม
ต่อหน้าต่อตามาหยอดเจ้าเหนือได้ยังไงครับ โชคดีที่เจ้าเหนือยังไม่คมพอครับ
9-14
9-14ครับ เจ้าเหนือลากเองลากเองลุ้นปูจับปูยกเจ้ากล้องเตะเอาครับลูกนี้ครับต้องเอาครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ไม่เอาไม่ได้ครับ ทีม A สามารถ บรรลุวัตถุประสงค์ไปแล้วนะครับเข้าไปในรอบ8ทีมแล้วนะครับมาลุ้นทีม B นะครับสำหรับทีมต้นปาล์มนะครับ
10 14
10-14 ครับ เจ้าปูเซิร์ฟ ปูเหนือเปิดปูยกเตะโอ้โหเจ้ากล้องลังเลว่าจะออกไม่ออกเอาไม่เอานะครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ลังเลไม่แน่ใจครับ ก็มาก็เลยเป็นกักไปครับ
15 10
15-15 แต้มครับ เจ้าปูซ้ายจับยกมาเจ้ากล้องต้องเตะเท่านั้นครับล็อกไว้ได้ครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ทีมงานซุ้มบ้านวังนะครับ เสื้อสวยนะครับ น่าจะทำมา 3-4 ตัวนี่แหละครับไม่มาแจกแอดมินบ้างครับ
11 15
15ครับเจ้าปูเสิร์ฟ เหนือเปิดปูลังการยกเจ้าเหนือเตะ โอ้โหยัดเน็ตเหมือนกันครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ต้องล็อกไว้ครับ ต้องยื้อนะครับ เสียปูหลังการไม่ยอมขอเวลานอกนะครับ
12 15
2-15 นะครับเจ้าปูซ้ายเสิร์ฟมานี่ตัวเดียวครับ โอ้โห โหดจริงๆครับเล่นงานเจ้าเหนือไปแล้วครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม ซุ้มบ้านวังขอเวลานอกครับ
มันมาขอเวลานอกเลยครับ โดนไล่มา3แต้มนี่ขอเวลานอกเลยครับ เกมช่วงปลายเกมเนี่ยโอ้โหมีแผ่วให้เห็นเหมือนกันนะครับ ส่วนต้นปาล์มบีก็เริ่มจูนเข้ามาเรื่อยๆครับ
สำหรับกติกานะครับ บางครั้ง นะครับ ครับเมื่อวานนี้ก็ บางคนไม่ได้ดูเมื่อวานนี้ครับก็จะ แจ้งกติกาคร่าวๆครับ
หมดเวลานอกครับ
21แต้มไหลครับดีขึ้นเป็นลูก3นะครับไม่มีบล็อกนะครับ ทีมไหน ได้แต้มส่งต่อนะครับคร่าวๆ
นักกีฬาพร้อม
13 15
13-15 ครับเจ้าปูสายเสือครับ เสิร์ฟดีครับ
เสิร์ฟเสียครับ
เห็นแล้วครับเข้ามาอีกแล้วครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
จะให้ว่ายังไงล่ะครับมาพลาดกับลูกง่ายๆอย่างนี้อีกแล้วครับ
16 13
16-13 ครับ ปูลังการเสิร์ฟดีกล้องเปิดหัวเจ้าปูซ้ายยกเจ้ากล้องเตะครับโอ้โหล็อกไว้ได้ครับ เจ้ากล้องเตะฟาวนี้นะครับโอ้โหยิ้มแย่ๆเลยครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม จังหวะลงนะครับน้องกล้องไป สะกิด ตะข่ายนิดนึงนะครับ
นำห่างเลยครับ
17-13
17-13 4 แต้มครับ ปาฏิหาริย์เท่านั้นสำหรับทีมบีครับปูซ้ายจับยกมาเจ้ากล้องเตะครับโอ้โหครับ ไม่ข้ามแล้วครับ
ซุ้มบ้านได้แต้ม
น่าจะไม่มีปัญหานะครับสำหรับทางทีมซุ้มบ้านวังนะครับ ดูโมเมนตัมของเกมแล้วนะครับ
18-13
18-13 ครับปูหลังการซื้อไปจะปูซ้ายเปิดหัวจะกองลากเล่นเอง ไปครับโอ้โหลากเล่นเองตีเขียวตีเขียวโอ้อยู่เฉยเตะเสียโอ้โหเสียดายเจ้าเหนือ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ลูกมัน เกือบโดนเสาแล้วนะครับ
เป็นลูกที่น้องเหนือไม่ถนัดครับ
ไม่ถนัดแนวซันแบ็กนะครับ
ลูกชงแบบหลังเท้ารู้ทิศทางครับ 14-18
14-18 ครับเจ้าปูอย่าเสืบเสียนะครับดีครับ เจ้าเหนือเปิดปูลังการยกเตะโอ้โห ยอมนะครับลูกนี้ครับยกสวยขนาดนี้ต้องยอมครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
สูงเฟยบีคู่ต่อไปนะครับเจ้าแบ็คครับ คู่ที่4นะครับ คู่ถัดไปจากเกมนี้นะครับ
19-14
19-14 5 แต้มครับปูลังการเสิร์ฟ เจ้าปูซ้ายจับยกมาเจ้ากล้อง โดดหลอกเฉยๆครับ หรือว่าโอเวอร์เน็ตไม่ได้นะครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม 15-19
15-19 นะครับ
เสิร์ฟเสียครับ
เสิร์ฟเสียอีกแล้วครับ แอดไม่มีคำจะพูดครับ เพราะว่ามัน
ที่เสียก็คือฟูเล่เท้าตามนะครับ
ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
ต้องชักเท้ากลับคืนให้ได้นะครับแต้มเดียวเกม 20-15
20-15 นะครับ เจ้ากล้องเปิดหัวครับ เจ้าปูซ้ายยกมาเจ้ากล้องเตะครับโอ้ยยังยื้อแต้มมาได้ครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ต้องพยายามอย่าให้แต้มห่างนะครับเผื่อเอาคะแนนได้เสียไปวัดกันนะครับ
16-20
16-20 ครับ ออกครับเสิร์ฟเสียไปเองครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้มเกมนักกีฬาหลังเส้นครับผลการแข่งขันซุ้มบ้านวังเป็นฝ่ายชนะไปด้วยคะแนน 21-16 นักกีฬาสัมผัสมือครับ
ครับบวกไป5 คะแนนนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้แก่นักกีฬาทั้งสองทีมครับ
เนี่ยนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
ก็เป็น
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่3 ของรายการนะครับซุ้มบ้านวังช
ทางฝั่งของซุ้มบ้านวังครับทีมพ่อลูกครับ เสียปูกับน้องเหนือครับ
นะทีมต้นปาล์มบีไปได้นะครับด้วยสกอร์
เอาชนะกล้อง อะไรครับเนี่ยกล้อง
21-16 นะครับ
น้องจะป้อง
เก็บชัยชนะไปนอนกอดก่อนครับเพื่อลุ้นนัด2นัด 3ต่อนะครับ
<laughs> กล้องน้องจะป้องโอเคครับ ยังมีแมตช์แก้ตัวนะครับทีมที่แพ้นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคู่ที่3 นะครับขอบคุณมากๆครับผม